Streets of Rogue สอง เป็นเกม sandbox อาร์ พี จี สุดมันที่มีฉากอยู่ในโลกเปิดที่สร้างขึ้นแบบสุ่มอันกว้างใหญ่ที่มีอิสระและความสนุกมากมายถึง สิบเอ็ด แบบ ต่อสู้ แอบ แฮก ทำฟาร์ม สร้าง ขโมย หรือพูดคุยเพื่อเพิ่มพลังขณะที่พยายามโค่นล้มประธานาธิบดีทุจริตด้วยวิธีที่เป็นไปไม่ได้อย่างนับไม่ถ้วน ไม่ว่าคุณจะเล่นคนเดียวหรือกับเพื่อน <laughs> คนเดียวอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นเกมตัว demo นะครับผม ซึ่งไม่มีเพลงประกอบเลยเหรอ Screen Setting อ่าโอเคเรียบร้อย อันนี้คือยังไงก็ต้องเชื่อมกันในอ่าอินเทอร์เน็ตเดียวกันเหรอ มีเชฟ มีตำรวจ มีทหาร อ่าตัวอื่นยังไม่ได้ปลดล็อก อ๋อ ก็จะมีตรง skill career คือทำอาหารสอง แล้วก็ตัดไม้หนึ่ง หาเงินหนึ่ง อันนี้ตำรวจมีทักษะกฎหมายสอง แล้วก็จำคุกหนึ่ง กฎหมายหนึ่งอ่า เป็นเกี่ยวกับกฎหมายหมดเลย อันนี้ทำกับข้าวมันจะอยู่รอดได้ง่ายกว่าไหมทหาร ทหารมีอะไรอะเอเลี่ยนลบเจ็ดร้อยห้าสิบ หมายความว่าไงพวกเนี้ย มีปืนสองแล้วก็ damage ระยะใกล้ มี dex ด้วย อันนี้หาเงินได้ถ้างั้นเอาอันนี้เลยกัน อย่างอื่นเข้าไปหาทีหลัง เชฟครับผม อ่า ในเมื่อเราเป็นเชฟก็งั้นก็เชฟ เชฟบระ <laughs> เชฟบระอะไรกันโอเค มันจะเป็นยังไงเอ่ยเกมนี้ โอ้โห เป็นเชฟมาจริงด้วยนี่เชฟเลย สวัสดียินดีต้อนรับถูถนนคนเถื่อน ถนนคนโกงดิ ใช้ W อ่ะสอนทำไมวะเนี่ย อันนี้คือผู้นำฝ่ายต้านอ่าฝ่ายต่อต้าน มีคนบอกฉันว่าเขาขโมยเงินของคุณไป ขณะที่คุณกำลังนอนหลับเขาจะบอกอีกว่าเขามีภารกิจให้คุณแน่นอน เขาพูดอย่างนั้นจริงๆ แปลกมาก เขาอยู่ที่กระท่อมตรงนั้นอ่ะ ไปหาดูสิ อันนี้นะอ่านู่นกระท่อม อยู่ตรงนู้น โอ้โห มีคนใครเนี่ย farmer ชาวสวน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ขอโทษ ขอโทษได้ไหมอะเฮ้ย โอ้โห มัน มันเถื่อนยังวะ เฮ้ยทำไมมันไปต่อยกับชาวสวน เฮ้ย ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้โห ต่อยแม่ง เฮ้ย สองคนเลย สองรุมหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งได้ไหม มา มาหนึ่งหนึ่งเออ ฉันเป็นนักรักไม่ใช่นักสู้ ไอ้อย่างเกรียน โอ้โห ไม่อยากจะสู้แล้วคนนั้นครับผมหนีไปแล้ว โอ้หนีหนีไปคนนึงแล้ว โอ้โห อะไรให้มันต่อยได้ด้วยอ่ะ เนี่ย อย่างจี้อะไรวะเนี่ย อ่าตอนนี้เราถึงกระท่อมแล้ว สวัสดีชาวสวน นึกว่ามันจะกดคุยได้แม่งต่อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เปิดประตู เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนมัน อ๋อเขาแอบเลย แอบ นี่วิ่งไปแอบ โอ้โห การต้อนรับอันอบอุ่น ผู้นำฝ่ายต่อต้านอีกแล้วอีกแล้วอ่ะ อันนี้ให้ไปคุยอีกคน อ๋อ อันนี้คนเมื่อกี้ หน้าไม่เหมือนคนนี้ ขอโทษที่รับเงินของคุณไปฉันต้องการทำเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณ อันนี้เป็นเงินส่วนใหญ่นะที่เอามาคืน เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าไม่ได้คืนทั้งหมดอะดิวะ เอามาคืนไม่เอามาคืนทั้งหมด ไหนบอกเรียกร้องความสนใจนี่มันขโมยจริงแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับผม โอ้โห ยาวมากเลย คุยเลยเนี่ย เฮ้ย มีขวานด้วยได้ขวานด้วย ฟังนะ ฉันอยู่กับกลุ่มเล็กๆที่ชื่อว่า The Resistance อ่าและถ้าคุณไม่รังเกียจที่ฉันพูดแบบนั้น ฉันคิดว่าเรามีโอกาสดีๆ มากมายสำหรับผู้มาใหม่ ที่กระตือรือร้นในดินแดนอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ เช่นคุณ แต่ก่อนที่ฉันจะไว้ใจคุณได้ ฉันต้องการให้คุณทำภารกิจเล็กๆ น้อยๆให้กับฉันหน่อย เพื่อนของฉันเพิ่งยืม เดี๋ยวเดี๋ยว ยืมอะไร ยืมฟันเหรอ เพื่อนของฉันเพิ่งยืมฟันไป เขาบอกว่าจะคืนให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะแต่ผ่านไปประมาณสิบวันแล้ว ฉันเริ่มรู้สึกกังวล คุณไปเอาฟันของฉันคืนมาได้ไหม <laughs> ฟันปลอมเหรอ เดี๋ยวยืมกันได้ด้วย เฮ้ย ฟันปลอมอย่าให้ยืมกันดิ นี่ สกปรก โอ้โห แล้วจะให้ขวานด้วย อะไรวะเนี่ย มายงมายืมฟันปลอมกัน เออฟันจริงได้ไหม โอ้โห มันมีมีดด้วย โคตรเถื่อน อันนี้มีดทำครัวใช่ไหมเดี๋ยวถือไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวไปต่อยคนผิด ตัดไม้ ตัดไม้ เอ้าตัดตัด อันนี้ตัดได้ไหม จ้วงเลยวะชาวสวนสวัสดีครับ คุยไม่ได้อะ เดี๋ยว อันนี้คือคุยเหรอ ปุ้มปะดุม ปุ้มปะดุมเนี่ยนะ อันนี้ก็คือ อย่าฆ่าอ่าโอเค แล้วก็อย่าโกรธด้วยนะ คือยังไง มันน่า น่าโกรธขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นู่น เขาวิ่งไปแล้ว สวัสดีครับผม เอาฟันคืนมา ไหนอะ อันนี้คือเราสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้าง ด้วยสิ่งของเหรอ แลกเหรอ หรือว่ายังไง อันที่สองติดสินบน อันที่สามคือคุกคามเหรอ คุกคามนี่คือต่อยหรือปะอันนี้คือยังไง ฉันต้องการแต่ของดีๆเท่านั้น แต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อันนี้คือเราไม่มีอะไรจะแลกเขาเลย มันบอกว่า ถ้างั้นวิธีเอาคืน คงมีแค่อย่างเดียวแล้ว จ้วง มา ตัดสินไม่ได้ก็มานี้เลย อื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยว มันบอกว่าอย่าให้โกรธวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้โกรธกัน เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันตายว่ะ ห้ามฆ่าตอนนี้ ตอนนี้คือ โอ้โห สรุปเรา เราต้อง เอายังไงเนี่ย มันวิ่งตามเราไม่หยุดเลย เฮ้ย อย่าโกรธใช่ไหม มันบอกอย่าโกรธ เออ แล้วเราก็ไปต่อย มานี่เลย มานี่ กลับเข้าบ้าน เออ เอามาคืนเขาเนี่ย วิ่งมาคืนกับที่เลย นี่ถึงที่แล้ว เออ เอาฟันมาคืนเขาด้วย นี่ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วยังไม่หยุดต่อยอีก โอ้โห ผมไม่ได้ฆ่า เฮ้ย ยังโหดเฮ้ยลุง เมื่อกี้เมื่อกี้ยิงปืนปะเหมือน เมื่อกี้ต่อยหรือหยิบอะไรหยิบอะไรไปยิง อันนี้ เอามาคืนแล้วก็บอก <laughs> ไปเอาคืนเองก็ได้มั้งยังโหดเลยอะลุง โหดจัด เออ เรียบร้อยครับผม อ๋อคุณยังสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มต่อต้านอยู่หรอ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม ฉันต้องการให้คุณรวบรวมไม้มาให้ฉันหน่อยแล้วไม้พวกนั้นเอาไว้ทำอะไรล่ะโอ้รับรองเลยว่าคุณยังไม่มีทางคาดเดาได้เป็นล้านปีล้านปีเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดให้ก็ได้อาได้ขวานมาแล้วครับผมนี่ขวานยังโหดอ่ะทำไมต้องให้เราไปเอาให้ด้วย ไปเอาเองก็ได้มั้งถ้าจะโหดขนาดนี้นะนี่ตัดไม้ครับผมต้นโอ๊ก ป้าบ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 ไม่ล้มสักทีเรียบร้อยได้แล้วไม้พอหรือยัง ใช้สามสิบอันเลยเว้ย ตัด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 อืม เฮ้ย <laughs> อย่าเพิ่งเดินเข้ามาเดี๋ยวโดน farmer เออเดี๋ยวโดนขวาน สิบแปดแล้วครับผมอ่าสี่ห้าต้น อันนี้ต้นเดียวปะโอ๊ก อ่า อันนี้อันนี้เหมือนคนละต้นปะมี มีใบใบร่วงแต่เอาใบไม่ได้ โอ๊กทีห้า ยี่สิบแปดแล้วครับผมอีกสอง ปึ๊บเรียบร้อยแล้วเลือดที่เพิ่มยังไงมีอะไรกินไหม กินได้ไหม ในกระเป๋าอ๋อมีแอปเปิล โอเคเดี๋ยวค่อยกินดูสิต้นไม้พวกนั้นมันเยอะแค่ไหนอะนั่งลงสิ Mother Nature คืออะไรคุณแม่แห่งธรรมชาติเหรอ อ่าในที่สุดลุงก็บอกแล้วว่าไม้เอาไว้ทำอะไรนี่เราต้องมาเรียนรู้อย่างนี้ด้วยเหรอ ก็คือสามารถสร้างกำแพงได้แล้วก็สร้างที่นอนอ่าแล้วสร้างประตูด้วยฟันธงเลยว่าคุณไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนทำไมถึงต้องสร้างบ้านด้วยล่ะก็เพราะว่าตอนที่ฉันลงงานนี้น่ะพวกเขาไม่ได้บอกฉันว่าจะมีเพื่อนบ้านด้วย และฉันก็เป็นคนชอบเข้าสังคม ฉันหมายถึงคุณสามารถสร้างได้ทุกที่ที่คุณต้องการเพียงแค่ใช้คูปองที่ฉันให้กับคุณมันควรจะอยู่ใน คลังสินค้าในโหมดสร้างของคุณอ่าคลังสินค้าฝั่งนี้ปะบิวอ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างข้างลุงเลยได้ไหมหรือว่าเราจะไปสร้างในป่าดีสงบเงียบสงบ claim land อ๋อนี่เคลมอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะตรงนี้ เคลมไม่ได้เหรอใช้หนึ่งร้อยเลยบีด ตรงนี้ก็หนึ่งร้อย เฮ้ยแล้วเราจะเคลมยังไงอ่ะหรือว่าเราใช้ voucher นี้ได้เลยใช้สี่ร้อยเหรียญติดหนี้เหรอติดหนี้เลย ใช่ไหม อันนี้ดีตรงนี้สวยดีถ้ามันวางได้นะวางได้ไหมเอ่ย ปึ้ง เรียบร้อยเอ้าวางได้ด้วย ก็คือเราสามารถใช้ voucher ของลุงได้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้คือขุดดินเหรอ ขุดดิน โชว์ tutorial ยังไงอะ เคมแล้ว ตอนนี้ก็ต้องสร้างประตู ไหนประตู อ่านี่ไงมีกำแพง อันนี้เป็นพื้นพื้นไม้ อันนี้พื้นหิน ใช่ไหมพื้นคอนกรีต อ่าเราก็น่าจะสร้างได้แค่พื้นไม้นะครับผมโอ้โหซะใหญ่เชียว ต้องไปตัดเท่าไหร่เนี่ยไม้เอาแค่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครึ่งเดียวเออ อย่างเยอะว่ะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างกำแพงก่อนแล้วกันตาม quest กำแพง นี่กำแพงครับผม เอ้าแล้วเราเราเราสร้าง เราจะสร้างติดกับไม้เออ สร้างแม่ง สี่อันอ่ะโอเคเรียบร้อยได้กำแพงแล้วหรือไงมันต้องปิดสี่ด้านเลยเหรอแล้วคือ ของยังไม่ได้มีขนาดนั้นไง เออต้องไปตัดไม้เพิ่มแล้วให้แล้วทำซะใหญ่เชียวอ่ะเรียบร้อย ตัดไม่ได้เหรอ อ่ะโอเคแล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่หมุนวะ บักเจ็ดคงไม่พอน่าจะใช้สักอีกสามสิบได้เฟอร์ เป็นใบใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็น wood นี่อ่ะแต่ว่ามันคนยังไงอ่ะมันมัน wood เหมือนกันเนี่ย เรียบร้อย เท่านี้พอไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวประตูไว้ฝั่งซ้าย สร้างหน้าต่างได้ไหมมีหน้าต่างไหม ไม่มีหน้าต่างหรอ ประตูประตูอยู่ไหน ประตู อ๋อไม่มีประตูมีกำแพงมีเฟนซ์ อ่าเจอแล้วนี่ไงประตู เรียบร้อยปิดประตูเรียบร้อยแล้วผม แล้วก็ต้องสร้างที่นอนด้วย ที่นอนเดี๋ยวพื้นพื้น นี่เหมือนมันมีซอมบี้ด้วยเอ้าพื้นผิดอันอีก ผิดพื้นขุดได้ไหม ขุดได้ ต่อไปอ่ะนี่ที่นอนครับผม ที่นอนนอนตรง ตรงนี้ ครบยังเอ่ย เหมือนจะครบแล้ว กลับไปหา leader คุณลุงครับ ผมสร้างเสร็จแล้ว ผมจะได้อะไรบ้าง mission เรียบร้อยคุณลุงไม่ว่าอะไรเลยก็จบ quest ครับผม คุณรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกดีหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน แซนด์วิชไก่ย่างไงล่ะ คุณเอาให้ฉันได้ไหม สิ่งที่คุณต้องการมีเพียงแค่ขนมปังแล้วก็ไก่ชิ้นหนึ่งเท่านั้น แค่ไก่ตัวเดียวโอเค ถ้าไม่มีขนมปังหรือไก่ดังนั้นคุณต้องไปหาเองจากร้านขายของชำหรือถ้าไม่มีเงินสดคุณก็สามารถไปที่เกาะไก่ได้แต่นั้นอาจจะอันตรายนิดหน่อยอะนะ โอเค เมืองแม่งเถื่อนจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากรู้จังเลยมันจะเป็นยังไงเห็นมันมีแบบขับรถชนกำแพง ยังโหด อ่ะเปิดมาเมื่อกี้เหมือนมันมีอะไรอ่ะ เราต้องไปที่เกาะไก่เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นรถปะ เราจะได้รถแล้วใช่ไหมโฟนบูธเกาะไก่อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรกันข้างในนะ อ๋อนี่ตำรวจหรือว่าอ๋อไม่ใช่แบงค์แบงค์ เป็นธนาคารอันนี้คือ อะไรอ่ะคอมพิวเตอร์แต่ว่ามันมีคำว่าคิวทำไมถึงเป็นคิวอ่ะ นี่ไงร้านสะดวกซื้อ ที่เป็นดาวๆนี่คือพนักงานใช่ไหมพนักงาน มีฮิวมีถุงเลือดด้วย คนนี้มีอะไรถุงเลือดเหมือนกันกับฮิว พนักงานเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ออฟฟิศโดรนนี่ก็ออฟฟิศโดรน ไม่ได้แต่แต่ละคนมันถือปืนกันทุกคนเลยวะ ไม่เห็นจะคุยอะไรด้วยเลยโอ้โหมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเชลซื้อไม่ได้เลยเหรอใครเป็นคนขายของครับมาดูดูหน่อยว่าของอยู่ไหน ซ่อมส้วมเดี๋ยวผมช่วยซ่อมด้วย <laughs> มีคนนั่งอยู่ด้วยเอ้ โอ้โห ไปแล้วคงต้องไปหาเองแหละไก่ไก่อยู่ไหนอะ มีหมีโอ้โห เพราะว่าทำไมอันตรายแล้วพวกนี้ทำอันตรายเราปะ สลัมไม่เอาไม่ทำร้าย อยู่ข้างล่างนั่นเลยอ่ะ โอ้โหเกือบโดนชนมีชะลอด้วยนะรถ หมูนี่หมูใครเนี่ย สวนสวัสดีครับ หรือเราอาจจะต้องนอนก่อน อันนี้กระลอกกระลอกอืมเฮ้ย เดี๋ยวกระลอกหนี เมื่อกี้เหมือนจะสู้ โอ้แต่ว่าเรา เราจับยากมากเลยอ่ะสัตว์เกมนี้ นี่ไงเกาะไก่จะถึงแล้วครับผม อยู่ข้างล่างนี้นี่เองที่บอกอันตรายนี่คือหมีใช่ไหม ไก่มานี่โอ้โหมันไก่ว่ายน้ำได้ด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดงี้เลยเหรอ เนี่ยเกาะไก่ โอ้โห เข้าใจแล้วทำไมอันตรายโอ้โหไก่ไม่งโคตรดุเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นก่อนโอ้โหทุกตัวเลยอืม แม่งไล่กัดหยุดก่อนเย็นก่อนขอแค่ตัวเดียว โอ้ แม่งโอ้โห ไก่ไม่พอหมีอีกโอ้ย ใจเย็นโอ้โหแม่งวิ่งไวมากไวยังไวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าตามโอ้โห ตายตายแน่ตายเหลืออีกนิดเดียว เฮ้ยตีไก่ไปอย่าตีอย่าตีผม กลับแล้วโอ้โหจะเข้าเมืองแล้วมันยังไม่หยุดวิ่งอีกทำไงอะ โอ้โห ตาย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  ช่วยด้วย โอ้โหไก่ไก่โหดแม่งเอ้ยเอ้ย เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย สู้ได้สู้ได้อยู่สู้ได้เรียบร้อยได้เนื้อหมีมาด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีคนตาย คุณตำรวจครับ คุณตำรวจ มีคนถูกฆาตกรรมอยู่ตรงนี้ โดนอะไรวะเนี่ยโดนหมีโดนหมีตบหรือโดนไก่ตบเนี่ย โอ้เมืองคนเถื่อนจริง แล้วไหนนายกที่เขาว่า ยังไม่เจอเลยเนี่ย หรือว่าจะเป็นคุณลุงคุณลุงเป็น ไม่ใช่ดิคุณลุงเป็นฝ่ายต่อต้านผมกลับมาแล้วครับผมกลับมาพร้อมกับไก่ แล้วขนมปังซื้อที่ไหนวะเนี่ย ขนมปัง <laughs> ในถัง ถังมีขนมปังปะเหมือน Stardew เนี่ยเออ คุยคุยถังขยะ ไม่มีเหรอขนมปังในถังขยะ มือถือทำอะไรได้บ้างอ๋อมือถือ teleport ได้ โอเคเราสามารถ teleport ไปที่เกาะไก่ได้แต่ว่าจะไปทำไมให้มันกระทืบ ซื้อรถได้แพงไหมรถ อย่างหรู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดยังครับผม เหมือนจะปิดแล้ว เคาะรอบ <laughs> อย่างน่ากลัวมีคนมาเคาะตอนกลางคืน น่าจะต้องกลับไปนอนก่อนให้มันเช้าหรือเปล่าเพราะว่ามันซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเดี๋ยวพอมันเริ่มมืด คุณยายคุณยายเดินไปไหนครับผมดึกแล้วเดินอย่างไว โอ้โหซิ่งไปไหมครับ ซิ่งเกิน กลับบ้านนอน อันนี้โรงแรมแต่ว่าเรามีที่นอนแล้ว ไอ้นี่ไง ประตูมันเปิดด้วย แสดงว่า น่าจะมาขโมยตอนคุณลุงหลับหรือเปล่า แล้วประตูบ้านเราอ่ะ แอบปิด นอนจนกว่าจะเช้าเลยแล้วกัน เรียบร้อยเช้าเลยครับผมตอนนี้เราก็ไปซื้อขนมปัง เปิดยังเนี่ยร้านเช้าแล้ว ยังไม่เปิดครับผมอือหือนี่เช้าแล้วนะ ผมไปตัดไม้ก่อนก็ได้ Open World ก็ Open World เลยจริงๆนะครับผมโอ้โหยังกว้างกว้างแต่ดูแมปไม่ได้มันมันกว้างขนาดไหนเฮ้ยอันนี้มัน ต้นไม้ติดกันแสดงว่าเราก็จะต้องติดใจเอ้าโดนต้นเดียว เฮ้ยทำไมมันไม่โดนสองต้นวะ นึกว่ามันจะโดนสองต้น จะได้แบบเออตีตรงที่มันมีต้นติดติดกันเราจะได้แบบได้แบบจุใจได้ต้นไม้แบบจุใจ ได้แค่นี้เองนิดเดียว เอออะไรวะเนี่ยน่าจะประมาณเก้าโมงนะครับผมคนถึงเขาเขาถึงจะเปิด เปิดร้าน มีสถานีดับเพลิงด้วยเมื่อกี้จิ้มดูอันนี้ไม้ต้นเล็กอยู่ Balsam fir แหม อันนี้ก็ balsam นี่แต่ว่ามันต้นเล็กอ๋อมันมีต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยทุกเช้า butler bot จะออกมาทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่คุณก่อไว้ สะดวกมากคุณอาจสังเกตเห็นว่ามีคนย้ายเข้าไปในบ้านของคนที่คุณขับไล่ออกจาก เฮ้ยมันขับไล่คนออกออกได้ด้วยเหรอแล้วก็มันก็จะมีคนเข้ามาอยู่ในบ้านนะ ก็คือถ้าเราเข้าไปตืบคนในบ้านแล้วก็จะมีคนมาอยู่แทน เอออะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ชนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวชนมาวะ เหมือนจะชนถังขยะเออได้เงินด้วยสามเหรียญ โอเค เปิดยัง เดี๋ยว ทำไมต้องถือปืนมาด้วยอ่ะ เคาะเคาะนี่นี่เคาะ แสดงว่าเถื่อนจริงเมืองนี้ แล้วเนี่ย สวัสดีครับผม นักการเมืองเหรอ กับอันนี้คือ นักเลงนักเลงกับนักการเมืองมานั่งอยู่ด้วยกัน ในร้านแห่งนี้เดี๋ยวเกือบโดนแล้ว และอันนี้เราทำอะไรได้ให้เลือด ยี่สิบ เอช พี ได้ยี่สิบเหรียญอ่ะเอาเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปอีกยี่สิบแล้วกันตอนนี้ไม่ตีกับใคร โอ้โหร่ำรวย ได้มาสี่สิบเหรียญครับผมบริจาคเลือด ร้านสะดวกซื้อเปิดแล้วมีขนมปังไหม ขอขนมปังหน่อยครับขนมปัง ซื้อตรงไหนอะสรุปมันซื้อตรงไหนวะเนี่ย แคชเชียร์ อ่า buy from shop นี้แล้วเมื่อกี้มันไปไหนอะ เฮ้ยแซนด์วิชมีแล้วนี่หว่า แฮแต่ว่าแซนด์วิชแฮมลุงไม่เอาแซนด์วิชแฮมลุงจะเอาเอ่อเป็น แซนด์วิช แซนด์วิชไก่นี่นี่แซนด์วิช ซื้อสักสองสามอัน โอเคเรียบร้อยแล้วก็เราก็มา craft แซนด์วิช craft ได้ไหม craft craft ยังไง บิว บิวไม่ได้ด้วย อาจจะต้องกลับไปทำที่บ้านนะครับผม แซนด์วิช เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนรถชนแล้วไล่ยิงเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันทั้งเมืองเลยว่ะ โอ้โห ตกใจหมดเกือบโดนลูกหลง มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย เมืองนี้มันเถื่อนผมอยู่ไม่ได้ลุงครับผมกลับมาแล้วแล้วแซนด์วิชผมจะสร้างแซนด์วิชจากจากอะไรอ่ะคุณลุงครับ อันนี้มีประตู ประตูไม่มีแซนด์วิชแอบแต่ว่าถ้าประตูสองอันประกบกันก็น่าจะเป็นแซนด์วิชวะลุง ลุงครับผมมีประตูสองอัน เดี๋ยว ทำยังไงอ่ะลุงบอกอ๋อมาที่เตาของฉันได้เลยแสดงว่าเตานี้ปะ นี่ได้แล้ว อันนี้ปะ เรามีไก่แล้ว แล้วถ้าเราจะทำ นี่ อันนี้เป็นไก่ทอดเหรอ ลุงจะเอาเป็นนี่ ไก่ย่างอ่า ใช่เปล่า ถูกไหมลุง ผมมี ไก่ย่าง ไก่ย่างมาให้ลุงเอา ไม่ใช่หรอ ลุงจะเอาอะไรอ่ะไก่ย่าง grilled chicken sandwich เอาเมื่อกี้ก็ grilled chicken sandwich ไม่หรอ นี่ไง grilled chicken sandwich หรือว่ามี grill อันอื่นอีกอะ อันนี้ทอด อ๋อเมื่อกี้เป็น grilled chicken เฉยๆอันนี้ grilled chicken sandwich ก็คือต้องทำทำไก่ไก่ย่างก่อนนะ ได้แล้วครับผมผมได้ไก่ย่างมาให้ลุงแล้ว ใช่ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไก่ย่างมาให้คุณลุงกินแล้วคุณยุงผมเกือบโดนยิงอ่ะลุง ผมเกือบโดนยิง ผมไม่ได้ขับรถชนเขาแต่ผมเกือบโดนยิง ต้องยอมรับเลยว่า ฉันมีเจตนาแอบแฝงในการให้รถคันนั้นกับคุณฉันต้องการให้คุณขับรถไปที่เมืองถัดไปและฆ่าผู้ว่า <laughs> นี่มันว่าจ้างฆ่าเลยนี่เว้ยลุง ทำไมลุงทำอย่างนี้ ลุงให้ผมไปจัดการกับเขาไม่ได้นะผมเป็นคนดี รู้นะว่ามันอาจเป็นการขอที่มากไปจากคนที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ ในอดีตองค์กรของเรามีปัญหามานานแล้วแต่ฉันจะบอกว่าสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ หาเรื่องกับคนที่ยิ่งใหญ่และเลวร้ายที่สุด และเราก็ต้องรับ quest เพราะเราอยากได้รถ คุณลุงครับ รถอยู่ไหน ลุงเอามาให้ ถึงบ้านเลยเหรอ นี่ เดี๋ยวทำไมเห็นสวยเหมือนที่ร้านเลยลุงลุงเอารถอะไรมาให้ผมเนี่ย โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะชนเขาไหมเนี่ย หูอย่างดิฟเลยรถอย่างดิฟ เออ ยังไงอะ manual อันนี้คืออะไร tank tank control อ๋อโอ้โห ยากอันนี้ยากเอา standard แล้วกันให้ไป take down mayor อ่ะโอเคได้ ได้ครับลุง อยู่นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวรถ เหมือนจะขับถอยหลังมาเนี่ย อ๋อ ขับผิดฝั่งเหรอ หรือว่าไง เอ้ยโอ้โห เมื่อกี้มันขับถอยหลังมาเฮ้ย อย่าเบียดสิบล้ออย่าเบียดอย่าเบียดโอ้อย่าเบียดหืม อะไรวะเนี่ย จะถึงแล้วครับผมนี้เป็นฟาร์มนะครับฟาร์มฟาร์มเห็ดใช่ไหมฟาร์มเห็ดฟาร์มหมู นี่ขับย้อนศรตลอดเวลาเลยเออเออโอ้ย ขอโทษครับผมคุณตำรวจผมเป็นแค่เชฟคนหนึ่งที่ขับรถผ่านทางมา โอ้ยเดี๋ยว แล้วก็นายกอยู่อยู่ตรงนี้เข้าไปเลย <laughs> ยังเถื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนครับผม อยู่ไหน ท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าอยู่ไหนครับผมชน ไม่ใช่ผู้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว รถระเบิดแตกเป็นเศษเนื้อ เฮ้ยมันให้ไปทำอะไรเนี่ยลุง เราจะสู้เขายังไงคุณลุงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงไล่กระทืบใครเนี่ยลุง สวัสดีครับ อันนี้คือ เริ่มแรกเลยเหรอ เอาเป็นว่าไปเจอกันตรงผู้ว่าเลยแล้วกันนะทุกคน รถมันไม่เห็นแรงเหมือนในคลิปเลยในคลิปแสดงว่า เขาน่าจะอัปเกรดมาเยอะแล้วปะไอ้รถคันใหญ่ๆที่ชนกำแพงพัง อยู่ไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ย ไอ้หมีไล่โดนหมีไล่ หมีไล่หมีไล่ เอามาโอ้โห ไอ้ต่อยกัน ไม่เกี่ยวนะผมอยู่ตรงนี้เออ ไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวครับคุณตำรวจคุณตำรวจพวกมัน พวกมันตีกันเองผมไม่เกี่ยวไอ้คนนี้มีปืนด้วย มีปืนไหมพวกนี้มีปืนไหม ไม่มีอ่ะเราไม่ได้ อันนี้คือ คารีโมท คือยังไงเราสามารถทำอะไรกับรถได้ อ๋อก็คือ teleport เข้ารถเฉยๆหรอ เหม็นมีเลยเอ้าอันนี้โดนเราชนไปแล้วรอบนึง ไม่มีปัญหาแล้วอ่าแล้วนี่คือตู้อะไรเอ่ย เป็นทางเศษเนื้อยังอยู่เลยโอ้โห อันนี้แน่เลยทางไปเราต้องตามหาคีย์การ์ดก่อนนะครับผม แล้วคีย์การ์ดจะอยู่ตรงไหนล่ะ ห้องนี้น่าสงสัย น่าสงสัยจังเลย มีตู้เซฟ เปิดไม่ได้ทุบ ทุบก็ไม่ได้ Unlock safe อ่า โอเคเราขึ้นชั้นสองได้เลยใช่ไหม Translator ไว้ทำอะไรอ่ะแต่มันเหมือนมันเปิดทางขึ้นแล้วปะ นี่ขึ้นได้แล้ว ตอนนี้มาที่ชั้นสองแล้วผม มีตู้ปลาโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ผิด ไม่เห็นคนน่ะมีคนด้วยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เย็นก่อน <laughs> โอ้กลายเป็นเศษเนื้ออีกแล้วทุกคนโอ้ย เอาเป็นว่าก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคนโอ้โหมันเถื่อนมากเลย ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับใครอยากจะเล่นก็ไปลองเล่นตัว demo ได้นะก็ใน Steam โอ้ยเจอกันใหม่เดี๋ยวกันนะสวัสดีครับ